ตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติตนังราบังโสทีภรยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิชยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
น้องกี่กาแฟกกอกนะคะนำกาแฟมาถวาย นะคะ นำกาแฟมาถวายเพลด้วยนะคะ พี่บางพี่บางไปปิดห้องน้ำให้หน่อยได้ไหม หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่กล้าเข้าไปปิดประตูห้องน้ำอะค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บาง ชั้นในนะคะพี่ชั้นใน ค่ะ กาแฟกกอกก็ถวายกาแฟนะขอบคุณค่ะ กาแฟเครื่องดื่มกาแฟกกอก ขอบคุณค่ะพี่บาง
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ
มาสัมภาษณ์เลย ยูทูบเบอร์อยากสัมภาษณ์แม่ผู้ใหญ่มาทางนี้เด้อ
ค่ะ มา
ถ้าใครสงสัยเนาะ
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่จะสัมภาษณ์เด้อมาเรามาฟังกัน
งานนี้เหรอ อ๋องานวันเกิดมะพร้าวน้ำหอมก็ใช่ค่ะเพราะว่าเขาติดต่อแม่ผู้ใหญ่มาเนาะ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าให้แม่ผู้ใหญ่เลี้ยงพระด้วย แล้วก็บังเอิญเมื่อคืนนี้ก็เลยเป็นวันดีด้วยมี FC จากญี่ปุ่นนะคะนี่ เจ้าของร้านนคราชเป็นเจ้าภาพเลยนะคะ อาหารวันนี้เลย
สรุปก็คือเป็นงานวันเกิดของคุณแว่นมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะแต่เจ้าของร้านนคราชอยากจะเลี้ยงพระ
แล้วก็เจ้าของนคราชจะเลี้ยงพระด้วยก็เลยเป็นงานเดียวกัน
ค่ะ อยากจะเลี้ยงเพลพระ ค่ะงานเดียวกันมารวมเดียวกันเลยนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงพลเลยเด้ แต่เมื่อเช้านี้แม่ผู้ใหญ่ว่าจะขอยืมสถานที่บ้านลุงพลแต่บังเอิญฝนตกก็เลยย้ายมาที่ร้านป้าซอแค่นี้เอง
อ๋อเราก็งงว่าทำไมถึงย้ายฝนตกเหตุผลนะคะ
เหตุผลฝนตกอยู่ไม่ได้
ฝนตก
ตกจริง
ค่ะ ไอ้เรื่องอะไร
ตกอีหลีตกอยู่
ๆเออ
ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งเล่านะคะเนาะอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะ
เรื่อยๆ เออ เออตอนแรก
ที่แรกๆหนูก็ว่าจะตั้งที่นั่นอาจารย์ตะทองเลยว่าบอกมันไกลว่าไม่สะดวกก็เลยเอาตรงนั้น
อ๋อตรงนั้นก็ฝนตกเนาะ
ฝนตกสองครั้งแล้วเขารื้อศาสตร์สองครั้งแล้ว
ฝนก็ตก อืม
สามครั้งเนาะ
อืม
อ่ะโอเคจ้ะขอบคุณนะคะ
อันนี้นะ
ขอบคุณนะคะแม่ผู้ใหญ่นะคะที่ชี้แจงให้ฟังนะคะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ลุงพลทำอันนี้แม่ผู้ใหญ่ทำเพื่อ FC นะคะ
แม่ผู้ใหญ่ทำ
FC ร้าน
FC อยากจะเลี้ยงพระร้านนคราชนู่นอยู่ญี่ปุ่นนู่นค่ะ
ร้านนาคราชอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นวันอะไรนะวันคล้ายวันเกิด
เป็นวันเกิดเป็นวันคล้ายวันเกิดของมะพร้าวน้ำหอมด้วยวันนี้นะคะ
ค่ะ ร่วมกัน
ตอนเย็นก็จะมีลำอยู่เจ้าของร้านนคราชด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาเป็นอาจารย์แว่นมะพร้าวน้ำหอม จริงๆแล้วเพื่อนก็บอกอยากจะให้เราแบบทำบุญด้วยเนาะทำบุญเลี้ยงพระเพลอาจารย์แว่นเพื่อนก็บอก
อ๋อพอดี
ปกติแม่ผู้ใหญ่จะขอเป็นเจ้าภาพกับแกด้วยแต่
อ๋อค่ะ
บังเอิญโชคดีมีเจ้าของร้านนคราชเป็น
อ๋อ
เป็นเจ้าภาพ
อันนี้ให้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็น เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ท
เจ้าภาพ
ค่ะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงภัตตาหารในวันนี้
ำเลี้ยงให้ลุงพลด้วยไหมทำบุญบ้านลุงพลใช่ไหมอันนี้
อ๋อ
คือเมื่อเช้านี่เห็น
ทำบุญเลี้ยงพระเพลค่ะไม่ใช่หนูขอยืมสถานที่บ้านลุง
อ่าอ่า เดี๋ยวให้
อ๋อ
พล
แม่ไม่ให้แม่พูดใหม่เนาะ
อ๋อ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 
ไม่ใช่เนาะ
จะอาจจะเข้าใจผิดเนาะ FC เนาะ
เข้าใจผิดค่ะ
เออใช่
เพราะว่าสถานที่
แม่ผู้ใหญ่นะยืมสถานที่หน้าบ้านลุงพล
ค่ะไปยืม
แต่
อ๋อ
สถานที่
วันนี้นะฝนตกก็เลยย้ายมาบ้านป้าโซนะคะ
ค่ะ
FC ค่ะ
กับข้าวแม่ผู้ใหญ่ก็ทำที่บ้าน
จ้าจ้าจ้าต้องเข้าใจตามนั้นเนาะ
ก็ได้บุญไปด้วยกันแหละทั้งลุงพลแล้วก็ทุกๆคนยูทูบเบอร์ทุกคนด้วย
ค่ะ
ถ้าเราช่วยกันทำอยู่แล้วเนาะค่ะ ได้บุญหมดได้บุญหมดทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยูทูบเบอร์บางส่วนเพื่อนก็มีอาหารมาร่วมด้วยนะ
อืม
มีขนมมีน้ำมีอะไร
คะ มีค่ะมีทุกอย่างมีหลายๆท่านเลยที่มาร่วมในวันนี้นะคะ แม่ผู้ใหญ่ต้องขอขอบคุณนะคะยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยค่ะ
โอ้ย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 ไม่ยั้งอันนี้
ค่ะ
ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะแม่ผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็เจ้าภาพที่เลี้ยงนะคะหลานนักคราชที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะค่ะ
ใจดีมากๆเลยนะคะเลี้ยงตลอดตลอดนะคะอืม
เจ้าของร้านนคราชนะคะเป็นเจ้าภาพบุญในวันนี้แล้วก็มีแว่นมะพร้าวน้ำหอมด้วย
ค่ะ
อ่า
ค่ะเพื่อนก็จะเลี้ยงขนมจีนเลี้ยงอะไรด้วยค่ะมี
อ๋อพี่แว่นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะอืม เรื่องครบรอบวันเกิดพี่แว่นด้วยค่ะ
หลายๆอย่าง ใช่ค่ะ แต่เป็นซองแล้วก็เป็นเจ้าของร้านนคราชค่ะ
อื
แล้วก็มี
มค่ะ
อยู่นะซองเสริมก็มีไอ้จันหอมก็เอามาไม่ใช่เนาะอะไรเนาะ
ค่ะ
สมอน
สมอน
สมอหนึ่งแม่ก็หลงลืมเลยได้สำหรับประสาท
อืม
อันนั้นคือ
<laughs> โอเคเคลียร์ค่ะ <chuckles>
เราต้องการร่วมเนาะค่ะ
อืม
เคลียร์นะคะจ้าเขาต้องการร่วมใครจะร่วมทำบุญก็ร่วมได้หมดค่ะยูทูบเบอร์เราทุกช่อง
ค่ะ ย้ายเพราะว่าฝนตก
ย้ายเพราะว่าฝนตก
ฝนก็ตกจริงๆค่ะ
กลาง2-3 ครั้งแล้ว
ปูสาดแล้วปูเสื่ออีกอยู่นั่นนะคะ
นี่ก็ยังตกอยู่เนาะ
แล้วกู้อีก
แต่ก็ยังปลอดภัยเนาะเรายังมีโรงตรงนี้เนาะถ้างั้นเรา
ค่ะ
ครับ
ป้าซอแกเตรียมพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เพราะว่าตอนแรกว่าจะมาร้านป้าซออยู่เนาะ แล้วก็ไปใช้ทางโน้นนะคะ
แรกๆ แม่ก็มาขออนุญาตป้าซอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ใช่ป้าซอก็เตรียมพร้อมอยู่
แล้วก็เลยว่าโอ๊ยฝนไม่ตกเพราะวันนี้ขอยืมสถานที่ลุงพลหน่อย